อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ อันนี้โรงรถหลังที่สามนะฮะ หลังที่สามอันนี้ลอกเป็นแผ่นไม่ได้ต้องถากเลย เพราะเขาปูมาหลายปีแล้วย่าเราต้องถากทิ้งเลยนะฮะ
โอ้
โอ้ยใช้เครื่องมือผิดประเภทแล้ว
ยากยากยาก
ต้องเอาบักจกตัว
โจ๊กบอยไป นั่นอยู่
อืม ต้องบักโจก นี่ปูทางเดินผมก็ปูใหม่นะฮะเนี่ยรื้อของเก่าออกเพราะว่า อันนี้มันเป็นแผ่นพื้นนะ เวลาฝนตกมาละเหยียบแล้วลื่นฮะ หากก็จะปูใหม่เอาเอาเอาแผ่นใหม่มาปู กำลังสั่งไปนะครับนะ ต้องวางใหม่หมดวางแบบใหม่หมดนะฮะ ครับ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะ บ้านตัวอย่าง แต่ใครจะมาซื้อก็ดูแบบตัวนี้ ก็ก็จะขึ้นอีกสี่หลังนะ สี่หลัง เนี่ยผมปูหญ้าไปสามหลังขึ้นเสร็จหมดแล้วก็หลังแรกก็มีคนซื้อแล้วนะฮะ ราคาอยู่ที่แปดล้านกว่า แปดล้านกว่าบาทนะฮะ อ่าสองห้องนอนสามห้องน้ำ ครับ อันนี้ก็เอาทรายขี้เป็ดปูหญ้า บ่นอยู่เขาไม่มีเอาทรายขี้เป็ดหรอก <laughs> เอาก็ต้องเอาหน้าดินไม่งั้นทรายละเอียดเลย หญ้ามันจึงไม่สวยไงเนี่ย หญ้ามันจะออกอย่างนี้นะ นี่รอยเขาเอาทรายละเอียดมาท็อปเนี่ยนะ แต่จริงๆอ่ะเขาเอาทรายขี้เป็ดมาลงนะเห็นไหมมีตะกรวดนะ ยังไงหญ้าจะไม่งาม ถ้าถึงน้ำมาหญ้าก็จะงามอยู่แต่ถ้า ขาดน้ำสักสองสามวันอะไรเงี้ย เนี่ยเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ ข้อเสียของเอาทรายขี้เป็ดมา อ่า มาถมแล้วก็ปูหญ้า เพราะว่าเขาไม่เคยมีอะทรายขี้เป็ด นะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย โดนฝนไปแล้วอ่าทรายละเอียดมันจะไหลหนีไปก็เหลือแต่หินก้อนเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยหญ้าจะไม่งามแหละทีเนี้ยลากลงไม่ได้ละ ปัญหาก็คือต้องเอา ทรายละเอียดมาท็อปนะฮะ แต่ก็อยู่ได้ปี ต้องท็อปทุกปีนะ ถ้าใครจะสร้างบ้านต้องเอาหน้าดินนะครับมามาถมนะ หรือคุณจะเอาทรายขี้เป็ดก็ได้แต่ข้างบนเนี่ยสิบเซนนี้ก็ต้องเป็นหน้าดินนะครับ แล้วก็ปูหญ้าก็จะงามจะสวย ถึงขาดน้ำเป็นอาทิตย์ก็ไม่จะจะไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ขาดแค่วันเดียวนะเนี่ย ขาดน้ำวันเดียวไม่ได้ลดวันเดียวจะเป็นอย่างนี้ ครับ จัดสวนอะไรมันก็จะไม่สวยนะ นี่คือทรายขี้เป็ด ข้อเสียของทรายขี้เป็ดนะ มันจะเป็นดินดานไปเลยนะ แล้วก็จะไม่มี ปุ๋ย ปุ๋ยให้กระลากพวกหญ้าพวกไม้ที่เราตกแต่งไปเนี่ย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ฮะ หน้าดินเขาจะชะไปเรื่อยนะ หินก็จะโผล่อย่างนี้ เขาก็พยายามจะทำให้สวยนะ แต่มันก็ไม่สวยนะ
ดีนะหนังเหนียวมัน
ทับทรายมากๆ มันก็ต้องทับทุกปีนะฮะ หน้าฝน พอหมดหน้าฝนทรายทรายก็หายไป เออ น่า ต้องสับอย่างนั้น ก็ไอ้นั่นอีกอันหนึ่งไม่ใช่นี้
ยกยกตัก
นู่นกับไอ้โลดอันหนึ่ง
มันละใช้งานนี่ยัง
มันมีอีกอันหนึ่ง อันแหว่งๆครึ่งหนึ่งไปให้มันใช้ เอาไป
จะหาไปบ่
เอาไปเปลี่ยนมัน ให้
ไปเคลียร์
ให้เขาใช้อันครึ่งเดียวน่ะ อันที่อันเต็มๆสวยๆให้เขามาถากหญ้า เกียร์ให้เขาด้วย
นั่งทางนี้ไม่ทันใจ
เขาใช้ลอกหญ้าก็ใช้นิดเดียวตบหญ้าเฉยๆ เอาอันฟัน แหว่งไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
ขอโทษนะครับที่พูดไม่เพราะ <laughs> เออเดี๋ยวมันต้องอย่างนั้น
ถากยาเขาต้องทำอย่างนี้เนาะ
มันต้องใช้เครื่องมือถูกประเภท
มันกบมันคือให้บอยไปเคลียร์เลยมันถากแล้วมัน ดูนี่
อยู่นี่บอย อยู่ตรงนี้ไม่ใช่นี่ เดี๋ยวมีแต่งหญ้าอยู่ฮะ อ่าถักให้เป็นแผ่นก็ได้ เดี๋ยวเราไปกองไว้ถ้าเขาจะใช้ง่ายก็เรียกเอา เอามากองไว้ตรงนี้ เข็นไปกองไว้กองไว้ นั่นแหละ
บอยไปเคลียร์อยู่
อืม ไปเปลี่ยนไก่โลด อีกอันหนึ่งผมก็ไม่ได้เอามา อันบางๆผมเอามากลัวกลัวมันขุดแล้วมันหักไปไง มันเป็น โจ๊กถาก ชอบขุดเอามาขุดกันของบางๆ แต่ของอันนั้นหนานึกหนักเอามาให้ขุดไม่ขุดนะ แต่บางๆขุด
เบามือมัน
<laughs> เมื่อก่อนไอ้แคไอ้แคคุดอ่ะ ซื้อเท่าไหร่ โอ้หลายร้อยแปดร้อยละมั้ง เออ มาใช้อยู่ งานเดียวหายหมดเลย ซื้อมาห้า ห้าเล่ม ไปใช้อยู่คอกวัว ไม่ถึงปีอ่ะเครื่องมือหายหมดเลย เพราะมันใช้ไร่เขาก็เจ็ดสิบไร่นะมันก็ไปทั่วมันก็วางไปทั่วไป
เริ่มเก็บ
เออมันไม่ ตอนเย็นก็ไม่ยอมเก็บกัน แต่เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยโอ้ยซื้อมาก
ซื้อหลายก็
เออ ไอ้เครื่องตัดหญ้านะไหนไม่ดีซื้อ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  ทีนี้มันพอเสียแล้วไม่ซ่อมไงแล้วก็ใช้ของใหม่ไปเรื่อยเนี่ยกองเต็มอยู่ ฝั่งนี้ก็ขนไปให้จิตมัน ซ่อมเอา จิตบอกเครื่องนี้มันไม่เสียอะไรนี่พี่เออเสียไม่เสียมึงเอาไปใช้เถอะวะ กูเอาไว้กันหนักรถหนักบ้านหรือเปล่า <laughs> เออยากให้มึงตัดหมดแล้ว <laughs>
อืม
ให้มันตัดหญ้าก็ไม่เหลือเดือนเดือนนึง นี่จ้างมันในนั้นก็แค่หมื่นกว่าบาทเอง
อืม ไม่ต้องไป
เออจากเจ็ดแปดหมื่นเราก็เหลือตั้งหลายตังค์
รับผิดชอบ
จ้างมันหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นแปดเองไงน่ะวันนั้นน่ะเออ
อ่า
ถ้าเราตัดได้หมดเลยสี่หมื่นห้าหมื่นน่ะหมดเกลี้ยงเลย
ค่าแรงหมด
ถ้าแรงหมด แล้วก็งอแงด้วย
เออ
งอแงด้วย
งอแง
บอกอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยตัดปัญหาไป ชอบทำบ้างยุดบ้างก็มาหางานอย่างนี้ให้มันทำ ทำเสร็จนี่ไปก็ยุดรองานใหม่ไป
อืม
ก็ต้องอย่างนั้น
หางานนี่มันมันจะเอาเงินไหนใช่ล่ะ
เออ บอกจะให้ตัดหญ้าบางทีเรา งานเร่งๆมันก็หยุดซะ
เรียบอันนี้
เออ เลยโอ้คิดไปคิดมาก็เอางี้ดีกว่าวะ
เอาที่มันสบายใจมันน่ะ
เอออยากทำก็ทำไม่อยากทำมันก็หยุดไป วันไหนอยากมาทำมันก็มาถามอาลุงมีงานไหม <laughs> เออเงิน
อืม
ก็ต้องมันอย่างนั้น แต่คุณป้าเขาได้กลัวตลาดไม่มีงาน
ก็นั่นดิ
เอ๊ะ มีงานให้ปอยทำไหมทำไหมบอกโอ้ยเวลามีมันก็ไม่ไป <laughs> ห่วงแต่แท้กับหลานห่วงจริงๆแต่หลานไม่ห่วง
ห่วงอีกบ่ หลานมัน ก็สู่งานสวย
ไม่ถูกงานแล้วก็เวลาบอกก็เถียง
อืม
โอเค ขอโทษนะครับ เอฟ ซี ที่บ่น ให้ฟังนิดนึง <laughs> ชาวบ้านเขารู้หมดเลย <laughs> บ่นนิดนึง ขออนุญาตบ่นนิดนึง <laughs> เออ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ นี่หลังที่สามหลังสุดท้ายนะครับ เราจะลอก ลอกหญ้า อ่า อันที่ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ